ผู้ว่าหมูป่าลำปางย้ำให้ทุกฝ่ายเร่งตรวจสอบหลังลงพื้นที่ติดตามปัญหาบ่อขยะลุงแก้ว สืบเนื่องจากกรณีที่เจ้าหน้าที่นำกำลังดักจับรถบรรทุกสิบล้อได้ขนขยะจากเชียงใหม่มาทิ้งบ่อขยะลุงแก้วในจังหวัดลำปางเมื่อช่วงเวลาตีหนึ่งของวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาและได้จับกุมรถบรรทุกสิบล้อพร้อมคนขับซึ่งเป็นขยะมาจากจังหวัดเชียงใหม่นำขยะมาทิ้งได้เป็นครั้งที่สองโดยได้บรรทุกขยะต้นทางจากอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่มาทิ้งในที่ดินของลุงแก้วนั่นเองโดยในวันที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมานายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางได้ลงพื้นที่ตรวจสอบในบ่อขยะลุงแก้วและได้กล่าวว่าพื้นที่แห่งนี้ไม่มีเลขที่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดลำปางปรากฏว่าเมื่อสองวันก่อนมีการพบการขนขยะมาทิ้งในพื้นที่เป็นการขนขยะที่ผิดกฎหมายและยังบอกอีกว่าได้รับรายงานจากข่าวของภูธรภาคว่ามีการลักลอบขนขยะในพื้นที่จังหวัดใกล้เคียงมาทิ้งในจังหวัดลำปางซึ่งรอติดตามเรื่องนี้มาเป็นปีแล้วก็เคยจับได้ครั้งหนึ่งล่าสุดเมื่อสัปดาห์ก่อนก็มีข่าวว่าจะมีการลักลอบขนขยะเข้ามาทิ้งในพื้นที่และได้รับรายงานว่ามีรถคันหนึ่งขนขยะมาอย่างน้อยสองคันแต่จับได้คันเดียวเพราะว่ารถนำรู้ตัวก่อนจึงหนีไปก่อนแล้วก็รถขยะอีกคันพอเห็นว่ามีการรวบจับก็ไม่ยอมเข้าพื้นที่และก็วิ่งหนีไป โดยผู้ว่ายังกล่าวอีกว่าคงต้องรอตรวจสอบสภาพพื้นที่ทางกฎหมายว่าผิดอะไรถ้าพื้นที่เป็นพื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์ชอบด้วยกฎหมายก็จะดูเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเรื่องขยะและช่วงนี้น่ากลัวถือว่ามันเป็นช่วงโควิดหน้ากากอนามัยก็ถือว่าเป็นขยะติดเชื้อประเภทหนึ่งซึ่งสำหรับความคืบหน้าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องหลายฝ่ายในพื้นที่จะมีการเข้าดำเนินการในการตรวจสอบอย่างเด็ดขาดโดยเฉพาะเจ้าของที่ดินคือลุงแก้วเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป